ครบรอบหนึ่งปีหลังจากที่รัฐบาลออกพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท ประชาชนได้อะไรจากเงินกู้ก้อนนี้บ้าง ครบหนึ่งปีแล้วที่รัฐบาลได้มีการออกพรกสามฉบับเม็ดเงินรวม หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท งบประมาณก้อนใหญ่ที่สุดก็คือพรกให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า วงเงิน หนึ่ง ล้านล้านบาท ในตอนที่รัฐบาลมาขอกู้เงินจากสภา รัฐบาลได้สัญญาไว้กับเราว่าจะหยุดยั้งการแพร่ระบาดและช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นประชาชนและผู้ประกอบการ ถามว่าผ่านมาแล้วหนึ่งปีมีอะไรที่สำเร็จเป็นรูปธรรมแล้วบ้าง งบประมาณพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท อนุมัติไปแล้วณวันนี้เกือบเต็มวงเงิน แต่การเบิกจ่ายนั้นยังทำไปได้เพียงแค่ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เงินที่เบิกจ่ายได้ส่วนใหญ่เป็นโครงการเงินโอน ไม่ว่าจะเป็นโครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการคนละครึ่ง หรือว่าโครงการเราชนะ แต่ส่วนที่เป็นโครงการลงทุนเพื่ออนาคต อย่างแผนงานพลิกฟื้นเศรษฐกิจ แผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน กลับเบิกจ่ายได้ต่ำเตี้ยเรี่ยดินราว สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง การจ้างงานที่รัฐบาลสัญญากับเราไว้ว่าจะเกิดการจ้างงานใหม่ สี่แสน ตำแหน่ง กลับทำได้จริงเพียงแค่ หนึ่งในสาม โครงการที่เกี่ยวกับการจ้างงานก็มีโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งมหาวิทยาลัย โครงการอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมการจ้างงานเด็กจบใหม่ ทั้งหมดนี้เบิกจ่ายได้รวมๆกันเพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มิหนำซ้ำโครงการส่วนใหญ่เป็นการจ้างงานระยะสั้น ใช้ทักษะต่ำ ให้ค่าแรงน้อย ไม่ใช่การจ้างงานเพื่อรองรับการพัฒนาทักษะของโลกในอนาคต ดิฉันขอยกตัวอย่างโครงการชื่อว่าโครงการการสร้างงานสร้างอาชีพด้วยการนวดไทย ตั้งงบประมาณไว้ เก้า ล้านบาท แต่กลับเบิกจ่ายได้เพียง แปดพันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง ถามว่าโครงการแบบนี้จะสามารถช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยได้จริงๆหรือส่วนที่รัฐบาลบอกว่าจะฟื้นเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวภายในประเทศ โครงการที่ออกมาก็มีแต่โครงการที่กระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างเช่น โครงการกำลังใจที่ให้อสมออกไปเดินทางท่องเที่ยว โครงการเราเที่ยวด้วยกัน และโครงการทัวร์เที่ยวไทย เม็ดเงินรวมกัน สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาท แต่หนึ่งปีผ่านไปกลับเบิกจ่ายได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ซึ่งสุดท้ายแทบไม่ช่วยอะไรกับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวในสถานการณ์ที่โควิดระบาดเป็นระลอกที่สองและระลอกที่สาม สิ่งที่ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวและภาคบริการอื่นๆเฝ้ารออยู่ตอนนี้คือการชดเชยเยียวยาเพื่อประคับประคองพวกเขาให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่ารัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาอะไรออกมา ส่วนภาคเกษตรนั้นเป็นภาคที่มีความสำคัญในการรองรับคนที่ตกงานจากโควิด สอง ล้านคนที่เดินทางกลับท้องถิ่นเราเห็นแผนที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้อย่างสวยหรูไม่ว่าจะเป็นรายได้ภาคเกษตรเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี เกษตร smart farming เพิ่มขึ้น ห้า ล้านไร่ หรือเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำ เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร แต่สุดท้ายโครงการเหล่านี้กลับล้มเหลว สิ่งที่รัฐบาลทำได้แก่โครงการใหญ่ๆอย่างเช่นโครงการโคกหนองนาซึ่งมีสองโครงการสองชื่อสองหน่วยงานที่ต่างคนต่างทำวงเงินงบประมาณรวมกันเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทแต่กลับเบิกจ่ายไปรวมกันได้เพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นทั้งๆที่โครงการเหล่านี้อนุมัติมาแล้วเกือบหนึ่งปีที่น่าแปลกใจก็คือโครงการที่ชื่อโครงการโคกหนองนาโมเดลนั้นมีการตั้งศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาในค่ายทหารรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแห่งไม่ใช่แค่โครงการโคกหนองนาโครงการเดียวแต่แทบจะทั้งหมดในแผนงานฟื้นฟูเยียวยา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทก็จะมีโครงการในลักษณะนี้เต็มไปหมดเราเห็นมีแต่โครงการที่ไม่มีความสมเหตุสมผลอนุมัติโครงการไปได้น้อยเบิกจ่ายช้าหนึ่งปีผ่านมาแล้วผลที่ออกมาก็ยังไม่มีการเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้วางเอาไว้และงบประมาณที่จะเป็นความหวังในการจบวิกฤตโรคระบาดของประเทศคือแผนงานด้านสาธารณสุขซึ่งพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทนี้ได้แบ่งเงินไว้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ การเอาไว้ว่าน้อยแล้วการเบิกจ่ายก็ยิ่งน้อยกว่าผ่านมาหนึ่งปีงบประมาณส่วนนี้เพิ่งเบิกใช้ไปเพียงแค่ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกวันนี้หลายโรงพยาบาลจำเป็นต้องมาขอเรี่ยไรบริจาคเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีการขอจากเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทนะคะมีทั้งโครงการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และสาธารณสุขวัคซีนป้องกันโรคและห้องปฏิบัติการทางการแพทย์วงเงิน สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทแต่กลับเบิกจ่ายไปได้เพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแผนงานเพื่อเตรียมความพร้อมด้านสถานพยาบาลงบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทเศษกลับเบิกจ่ายไปได้ศูนย์บาทในส่วนของอุปกรณ์ทางการแพทย์กว่า สองพันห้าร้อย รายการในจำนวนนี้มีเครื่องช่วยหายใจกว่า หนึ่งพัน เครื่องเครื่องฉายรังสีเพื่อคนป่วยโรคมะเร็งเพื่อไม่ต้องมาเสี่ยงกับการติดโควิดทั้งหมดนี้ยังไม่มีการเบิกจ่ายเงินเลยแม้แต่เพียงบาทเดียวส่วนงบวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ทั้งชุด พี พี อี หน้ากากอนามัยหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า Isolation Gown ที่จะช่วยลดความเสี่ยงให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติงานอนุมัติไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านชิ้นแต่ยังไม่มีการเบิกจ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวรวมๆแล้วมีโครงการที่ได้รับการอนุมัติแต่ยังไม่ได้เบิกจ่ายรวมทั้งสิ้น สี่พัน ล้านบาทในสถานการณ์ที่ประเทศไทยกำลังอยู่ในวิกฤตด้านสุขภาพหมอและพยาบาลได้เรียกร้องให้มีการช่วยเหลือเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จะช่วยลดความเสี่ยงให้กับผู้ป่วยและลดความเสี่ยงให้กับผู้ปฏิบัติงานแต่การเบิกจ่ายกลับเป็นไปได้อย่างล่าช้าเหลือเกินเป็นหน้าที่ของรัฐบาลหรือไม่ที่ต้องช่วยอำนวยความสะดวกให้คำขอจัดซื้อจัดจ้างต่างๆของบุคลากรทางการแพทย์นั้นเป็นไปได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นตรงไหนติดขัดมีปัญหาในการจัดซื้อจัดจ้างต้องเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีหน้าที่แก้ไขกฎระเบียบต่างๆที่เป็นอุปสรรคในการทำงานไม่ใช่ปล่อยให้กระบวนการเป็นไปตามยถากรรมถ้านายกรัฐมนตรีไม่ยอมทำหน้าที่นี้แล้วเราจะมีนายกรัฐมนตรีไปทำไมคะการบริหารงบประมาณเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดและช่องโหว่การอนุมัติทำได้น้อยการเบิกจ่ายทำได้ช้าพลาดเป้าหมายทำคนไทยทั้งประเทศเสียโอกาสทั้งโอกาสที่จะช่วยชีวิตคนจากโรคระบาดและโอกาสที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจถ้างบหนึ่งล้านล้านบาทถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพตัวเลขผู้เสียชีวิตก็จะน้อยกว่านี้เศรษฐกิจจะไม่จมดิ่งและฟื้นตัวช้า อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เงิน หนึ่ง ล้านล้านยังบริหารให้ดีไม่ได้ แล้วเราจะไว้วางใจให้รัฐบาลนี้บริหารงบปี หกห้า สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทที่กำลังจะเข้าสู่สภาได้อย่างไร